สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม กับท่านผู้ชมเลยทุกท่านด้วยครับที่มารับชมคลิปผมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มีกับผมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของแต่งอะไรของ MXS นี่นะครับ ไม่ค่อยมีมากนะครับ งบ 10,000 ก็แต่งได้แค่นี้นะครับ วันนี้จะมารีวิวอันเริ่มต้นที่ ปลอกแฮนด์ กระจกแฮนด์นะนี่ กระจกแฮนด์ก็ประมาณ420สองคู่ครับคู่หนึ่งคู่ครับ420เบรกในนี้ซื้อที่ร้าน550นะฮะเริ่มจางนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ มาด้วยแฮนด์นี้แฮนด์โรหมอ โรบอทนะฮะสีทอง ราคานี่อยู่ที่ 1,100 นะฮะ แล้วก็ อยู่ที่หน้ากาก ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ของแท้จากบริษัท อะไรไม่รู้ครับเนี่ยอยู่ราคาอยู่ที่ 1,190 นะใช้เป็นปีไม่เสียดูสภาพเดียวนะเป็นปีครับปีเดียวครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวสามเหลี่ยม170มั้ง จำไม่ค่อยได้ครับ170ครับ แล้วก็จะมีพวก เอา ครอบเครื่องบ้างครับ ครอบเครื่องจะเริ่มต้นที่อกไก่ทรง X พันนะฮะตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณที่น่าจะ 1,850 นะฮะ 1,850 นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นจำพวก น็อตไทเท ออกม่วงนะครับ ม่วงน้ำเงินนะครับ นี่อยู่ที่ 35-40 นะฮะหนึ่งน็อตนะฮะ ซื้อมาเป็นชุดก็700เท่าไหร่ไม่รู้นะครับน่าจะ700กว่า23น็อต700กว่านะฮะ นี่ครับ สองฟางนะครับเครื่อง ตัวนี้ราคาอยู่ที่630มั้ง ที่ซื้อในเว็บพวกนี้ ตอนนี้มันขาย630นะฮะ แล้วก็ มาดูที่ อันนี้ครับ ตุ่มมดนะฮะ ตุ่มมด นี่ตุ่มมดนะฮะ ไอตุ่มมดตัวนี้ประมาณราคาอยู่ที่ 1,200 1,200 1,100 เนี่ยซื้อที่ร้านนะฮะ แล้วก็ จะมาลองใส่ ดูไฟท้าย เป็นสีตัวผีเสื้อครับ ไฟท้ายก็อยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ820นะฮะ ใช้มาเกือบ ปีนะฮะยังไม่เป็นไรครับสภาพทนทาน ก็จะเป็นพวกไอตัวกระบังแฮนด์ที่ตัวยืด ผมต้องขออภัยนะไม่พูดผิดนะตัวยืด ป้ายทะเบียนนะฮะป้ายทะเบียนตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ200นะฮะ แล้วก็ ท่อ SC นะฮะ <laughs> มีตัว S ดันตัวเดียวนะฮะ ก็มีตัวนี้บาง S ตัวนี้ก็อยู่ราคาพัน ซื้อที่ร้านนี่แพงไม่แพงครับแต่ผมซื้อที่ร้านที่เว็บ ราคาอยู่ที่ประมาณ1,799 99ประมาณนี้นะฮะ ของแต่งผมก็มีแค่นี้นะฮะ เรามาดูฟังเสียงท่อฮะ แต่ท่อนี่จากดูปกติในคลิปมันจะไม่ค่อยดังนะฮะแต่ของจริงนี่ดังมากนะฮะ ไปลองนะฮะ นี่ท่อประมาณนี้ครับ รอบเดินเบานะฮะรอบเดินเบารอบเดินเบา รอบเดินเบา ไปรอบตัดนะฮะ ที่อะไร เนี่ย มันมีคนตัดหญ้านะเดี๋ยว เจอคนข้างบ้านด่านะฮะคนข้างบ้าน ชอบบ่นมาก เดี๋ยวนะ ของแต่งแค่นี้ผมขอลาก่อนแค่นี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามผมก็ได้นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปข้างหน้าด้วยครับ จะไปกันยังไงไปติดตามตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ ผมเป็น คนที่ ไม่ค่อยพูดเก่งเท่าไหร่นะครับผมขอลาไปก่อนในเท่านี้นะครับสวัสดีครับ